สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวแรงเฮาครับ มื้อนี้ไถไฮ่ครับ ผาน 3 ใบ 26 นิ้วนะครับผม ของทีทีเฟิร์ส ผาน 4 กะใส่ จริงๆ ก็ใส่ผาน 4 ครับ แต่ว่าบัวผานบัวหนึ่งเกลียวมันหลุดครับ มันถอยชนกับคันแทนาดู แบบว่าหางมันยกได้บ่สูงนะครับ มันก็เลยล็อกบ่อยู่ ก็เลยเอาผาน 3 มาไถก่อนครับ ผาน 3 ทีทีเฟิร์สนะครับ ใบ 26 นิ้ว เป็นเหล็กหน้า 3 ครับ ก็บ่หนักเท่าเคเคปานใดนะครับ ถ้าให้เทียบกันกับเคเค กับเคเคก็จะไถดีกว่าครับ สำหรับผมนะ เพราะว่าผมว่าขามันอยากสั่น สำหรับผานตัวนี้ขามันอยากสั่น แล้วก็มันอยากไถลง คล้ายๆ ว่าไถลงบ่สุดนะพี่น้อง มันงัดก่อน มันงัดกับไอ้แขนลากมันก่อน เคเคก็จะขายาวกว่านี้นะครับผม ขอนำว่าสำหรับผม ผมก็ว่ารถรุ่น M เนี่ย ตั้งแต่ M85 95 75 จั่งซี้ 88 98 ผมว่ามันต้องใส่ใบ มันต้องใส่ผาน โครงผานตัวเดียวกันกับของ M108 ผาน 3 ขามันยาวนะครับ เราก็จั่งค่อยลดขนาดใบมันลงมานะครับ เป็นใบ 26 จั่งซี้ ผมว่ามันก็จะไถดี เพราะว่าถ้าขายาวเนี่ย คือยังไง จั่งใดมันก็ดีกว่าขาสั้นนะครับ เวลาเราไถมันลงได้เต็มที่กว่าขาสั้นนะครับผม คือจั่งขาสั้นมันลงไปซึบจนสุดจั่งซี้ เวลาเราไถดินทรายดินหยังซี้ มันจะอันนี้กว่ากันครับ มันงัดกับแขนลากมันก่อน เพราะว่าขามันสั้น แต่ขายาวก็จะได้เปรียบผมว่านะครับ ในอันนี้ในมุมมองผมนะครับผม ผมคิดว่าถ้าเป็นใบผาน 3 ของ M108 นี่จะพอดีละ เวลายกก็จะได้สูงขึ้นกว่าพวกนี้ เพราะว่าหยัง หูมันยาวกว่ากัน อ่ะ เรียกลากเกียร์ไฮสองครับ สำหรับผาน 3 ดินทรายมันมอนครับ นะครับ ตัวใดไถง่ายก็ว่าไถง่ายนะพี่น้อง ดินทรายยอมรับว่าไถง่าย บ่ได้เหยียบคันเร่งหลายครับ ต้องขยับออกอีกเนาะ มันอยากถี่โพดครับ ถี่หลายบางเทื่อผาน 3 นี่ เวลามันถี่หลายบางเทื่อมันก็ไถบ่ลงคือกัน มันต้องห่างนำ นี่เป็นผานของรถไถฟอร์ดครับ ผานซีซีเฟิร์ส ของลุงครับ เอามาใส่ซะก่อน ของเจ้าของก็เอาบัวผานไปเข้าโรงกลึงอยู่ คันสิใส่มาก็ คันสิมาขยับเป็นผาน 3 ก็มันเสียเวลาครับ ไถง่ายครับ ดินทรายแบบนี้ ลากเกียร์ไฮ 2 ไฮก็ได้สบาย ที่จริงผาน 4 ผมก็ลากได้คือกัน ไฮ 2 ยิ่งเป็นผาน 3 แฮ่งสบายเลย ดินมันนวลดีครับพี่น้อง เพียงเข่า ปลูกอ้อยเบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะ หึมๆ แนวนี้ มันปลูกมันก็ต้องเอารถไถใหญ่ครับ มายกให้มันได้ร่องสูงๆ ก็แต่มันก็จะเน่า หลังจากที่ใส่ท่อเดิมมาหลายมื้อก็ มื้อนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใส่คอปูนะครับ วัยรุ่นเขามักเสียงดังครับ แต่ว่าผมบ่มักปานใด ผมรำคาญ มันก็ม่วนอยู่แหละครับ ขับแรกๆ ขับไปขับมามันก็หนวกหูครับ <laughs> ถ้าเขาอยากใส่ก็ให้เขาใส่ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนขับนะ น้องมันมักเสียงแนวจั่งซี้ <laughs> เพราะว่าผมบ่อันนี้ปานใด ผมว่าพอขับไปขับมามันแบบต้องผู้ใจรักอีหลีนะครับ จั่งอันนี้ แต่ว่าสำหรับผมนี่บ่ปานใด ขับรถนี่นิ่มครับหมอนี่ ขับรถเถอะ ขับรถนิ่ม ขับแนวนี้บ่ น้ำมันมื้อหนึ่ง โอ้ย เหมิดบ่ 1,500 บ่บุ <laughs> นิ่มครับ นั่น หมอนี่ยอมรับว่าขับรถนิ่มอีหลี คอยเธอเป็นคนคอยเฮ็ดครับ เฮ็ดเป็น แต่ว่าก็บ่ได้ขับรถแบบรุนแรงปานใดครับ คือว่าล่ะ ใส่ท่อดังก็เท่เนาะ วัยรุ่น ขับนำบ้านนำหยังคนก็อันนี้ แต่ว่าผมขับได้บ่โดน ผมหนวกหูครับ เฮ็ดให้เขานั่นล่ะ เฮ็ดให้เขาขับนั่นล่ะ <laughs> ขับแล่นนำทางมันพอขับอยู่ครับพี่น้อง เสียงปูเสียงหยัง แต่ว่าเวลาเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังสิมันอยากดังครับ เสียงมันดัง แต่กี้มักๆ เด้ผมก็ได้ มื้อนี้มันขับดูคือมันละ อันนี้ครับ มันขับดูแล้วมันนั่น เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มันอิ่ม อิ่มโตมัน ถ้าไปเบิกป่าก็ได้ใส่ท่อเดิมคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าคือจั่งว่าล่ะครับ งานป่ามันก็เสี่ยงเนาะ เสียงดังหลายก็บ่ได้ เนื้อที่หม่องนี้ก็ประมาณ 10 กว่าไร่ครับ ก็บ่แม่น 15 16 ไร่น่าจะได้ครับ ป่าหญ้าคอมมันก็แม่น แต่ว่าตอนนั้นน่ะจะจูดเขาก่อน ไงครับ ไถไฮ่ถ่าฝนนะครับ เวลาฝนตกมากะมาลงผานพรวนอีกรอบหนึ่งครับ บ่แม่นว่าไถผานสามรอบยามนี้ก็แล้วเลยมัน อันนี้ครับ มาไถไว้ซื่อดอก เพราะว่าหยัง หญ้ามันหลายนะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องไถสองเทื่อ ประธานนั้นเดี๋ยวก็มาไถผานพรวนอีกรอบหนึ่งครับ รอฝนนะครับ จั่งค่อยปลูก อันนี้เป็นไฮ่เช่าของเจ้าของครับ บ่แม่นรับจ้าง รับจ้างบ่ค่อยได้เฮ็ดครับ เพราะว่าปีนี้เฮ็ดไฮ่หลาย ไปแหน่บ่ไปแหน่ครับ เอาง่ายๆ ปีนี้เฮ็ดไฮ่เพิ่มก็เฮ็ดเพิ่มหลายไร่อยู่ครับ ตัวนี้ก็เกือบ 20 ประมาณเฮ็ดเพิ่มน่าจะประมาณ 40 ไร่ได้ครับ จากปีกาย ปีกายประมาณ 100 กว่า ปีนี้แหละครับ ปีประมาณ 100 ปีหน้านี่เฮ็ดเพิ่ม เฮ็ดไฮ่เพิ่ม เช่าไปนำครับ ของเจ้าของนำ ราคามันดีครับพี่น้อง เลยเฮ็ดไฮ่หลายครับ ก็นี่แหละ งานไถก็อาจจะไปแหน่บ่ไปแหน่ครับ ถ้าแล้วของเจ้าของเบิดจั่งซี้ งานรับจ้างก็ไปคือกันนะครับ เอาไปเวลาว่างนะครับผม เฮ็ดของเจ้าของซะก่อน อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ตั้งนั้น เดี๋ยวผมก็สิขับรถน้อยครับ ให้วัยรุ่นเขาขับคันใหญ่ เดี๋ยวเจ้าของสิตกรถ <laughs> ครับ เขาขับรถ ของขับคันน้อยดอก ก็ค่อยลูบค่อยไถไปครับ เฮ็ดเล่นไปซั่นล่ะครับพี่น้อง ไถถ่าฝน ต้นไม้ก็หลายครับ บ่อนนี่ก็ย้อนออกรถนำครับปานนั้น ไม้หลายๆ มันก็ปลูกมันก็บ่มีหัวครับ มันห่ม แดดฮ้อนแฮงครับมื้อนี้ นี่ครับ เอฟซีก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยได้ลงคลิป กะทั้งผมกะทั้งต่ออีแตนนำครับพี่น้อง ผมทั้งต่ออีแตนนะครับ เฮ็ดรถอีแตนไว้ถ้าแก่มัน แล้วก็เฮ็ดงาน เวลาผมไปผมก็ไปเฮ็ดงานป่าจั่งซี้ ผมจะไปผู้เดียวนะครับผม กะเวลาน้องไปนำหยังซี้ ผมอาจจะบ่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่างานป่ามันก็ มันเสี่ยงครับ มันเสี่ยง เป็นหยังคือว่าเสี่ยง มันก็แนวหลายๆ อย่างแหละครับพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยอยากลงครับ บ่ค่อยอยากลงคลิปเกี่ยวกับงานป่านะครับผม ก็ต้องขออภัยไว้นำ ทั้งต่อรถทั้งขุดมันนะพี่น้อง ขุดมันก็บ่ทันแล้วดอก เฮ็ดหลายอย่างโพด ยากหลาย <laughs> เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามไว้นำครับ สำหรับช่องยูทูบบิ๊กเทรกเตอร์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ